ธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อม พระบรมธรรมบิดาสมเด็จพระองค์ปฐม พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกเจ้าทุกพระองค์ และสมเด็จพ่อองค์ปัจจุบัน และสมเด็จพระศรีอริยเมตไตร พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ ครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายสืบๆมา มีหลวงพ่อปา หลวงพ่อพระราชพรหมยาน แล้วก็ พี่วัน วันชิตาวันชนก กราบขอบพระคุณ ที่ ให้โอกาสนะคะ ลูกขอโอกาส เล่า ประสบการณ์ที่ ที่เข้าวัด แสวงหาธรรมนะคะ ได้ลางาน ไปจำศีลที่วัดป่าเจ็ดวัน แล้วก็ไปเจอแม่ชีปฏิบัติดีคนหนึ่ง ท่านพา ท่านพาเก็บอารมณ์ คืองดพูด แล้วก็สำรวมกายวาจาใจ แล้วก็ให้ภาวนา ก็ทำตามท่านนะคะ ปฏิบัติใหม่ๆก็ไม่รู้อะเนาะ เขาพาทำอะไรก็ทำตามเขา แล้วก็ทานมังสวิรัติ ท่านก็พาสวดมนต์ไหว้พระ เดินจงกรมนั่งสมาธิ วันหนึ่งแม่ชีพาเดินจงกรม ลอกเนื้อลอกหนังไป ลอกสังขารร่างกายท่านก็ ก็เก่งนะคะองค์เนี้ย พาลอกเนื้อลอกหนัง พิจารณาสังขารเป็นอสุภะ จนเหลือแต่กระดูก หนูก็ ทำตามท่านเสร็จแล้วก็ เห็นร่างกายตัวเองอะ เหลือเป็นโครงกระดูกแล้วก็เดิน จงกรมตามแม่ชี ช่วงที่ ช่วงที่ จบการเดินจงกรมแล้วก็มองไปที่ต้นไม้นะคะ ก็เห็น เห็น ใบขนุนอะมี มันมันตบมือให้นะคะ ช่วงนั้นไม่มีลมนะคะ แต่ว่า ใบขนุนมันตบมือหากันนะคะ เออแปลกมากเลย ก็เลยกลัวนะ ก็เลยรีบขึ้นกุฏิ จากนั้นก็แยกย้ายกัน ต่อมาก็ ช่วงช่วงวันแรกที่ไปที่วัดป่าก็ ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ค่ะ ตลอดเจ็ดวันเลยค่ะ ได้ยินเสียงช่วง ช่วงลงจากศาลา ช่วงกลางวันอะไรเงี้ยค่ะ ตลอดเจ็ดวันเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าโอ้โหมหัศจรรย์มาก ก็ประทับใจเจ็ดวันออกจากตรงนั้นมาก็ มาทำงานอยู่พักหนึ่งแล้วก็มาลาลางาน แล้วก็ไป กลับไปที่วัดป่านั้นอีกค่ะ ตอนนี้อยู่สองปีเลยค่ะ จำศีลอยู่สองปี ก็ภาวนา ภาวนาสองปีค่ะ มังสวิรัติ หลังจากนั้นก็ ออกมา ออกมา ทำงานที่กรุงเทพค่ะ ออกมาทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็ไปเจอ คณะ ศิษย์สายวัดท่าซุงนะคะ ก็ ท่านให้สวดอิมาหังภควา อัตตภวังตุมมหากังปริจจาชามิ แล้วก็ขึ้นพานครู เทียนแพดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะ เงินหนึ่งบาท ก็ทำตามท่าน พอกลับมาบ้านก็ปฏิบัติบูชา ตาม ตามที่เราพอทำได้นะคะ แล้วก็ภาวนาหลังเที่ยงคืนไปแล้ว กลับ กลับมาบ้านก็ ก็ภาวนาแล้วก็ นอน นอนยังไม่หลับเลยนะคะ นอนยังไม่หลับเลยก็นิมิตเห็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมกายแก้วพระนิพพาน มาในงาน เหมือนกับมาในงาน โบสถ์คริสต์นะคะ ก็ท่านให้เห็นแวบหนึ่ง มีสมเด็จพ่อองค์ปฐมกายแก้วองค์ใหญ่มาก องค์หนึ่งแล้วจากนั้นก็องค์เล็กๆเก้าองค์ค่ะ ได้เห็นแวบหนึ่งก็ ก็รู้สึก ก็รู้สึกดีนะคะ ประทับใจ พอ พอวันต่อมาก็สวดมนต์ไหว้พระเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนอีก ก็ ก็ ก็ล้มตัวนอน แล้วก็นิมิตเห็นหลวงพ่อพระราชพรหมยานมา ท่านก็ยิ้มให้ ยิ้มให้แล้วตาท่านก็สีฟ้าเหมือนในหนังสือเลยค่ะ ในในในความในนิมิตอะ ในนิมิตอะรู้สึกว่าท่านมาฉันเพลที่บ้านสองครั้ง แล้วแล้ววันต่อมาก็ ก็สวดมนต์ไหว้พระ ภาวนาหลังเที่ยงคืนตามครูบาอาจารย์สอน นั่งนับพุทโธอะไรอย่างนี้ได้ วันละร้อยแปดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตั้งจิตไปนิพพานแล้วก็ เข้ามานอนก็ยังไม่หลับเหมือนกันค่ะ ก็นิมิต นิมิตเห็นครูสอนนะคะ เป็นฆราวาสท่านมายืนอยู่หน้าประตูห้องนอนนะคะ ในในนิมิตอะเห็นว่าท่านมาสองครั้ง แล้ว แล้วคืนต่อมาก็ สวดมนต์หลังเที่ยงคืนนั่งนับเม็ดประคำ พุทโธร้อยแปด ก็ ตอนตอนนี้แบบ เอ่อ ยมโลกแล้วค่ะนิมิตเห็นยมโลก นิมิตเห็นภพภูมิยมโลก จากนั้นก็เลย ก็เลยตั้งใจ ปฏิบัติต่อเนื่องนะคะ บำเพ็ญอยู่กับคณะนี้ประมาณสิบปี จากนั้นก็ ทุกทุกเดือนต้องต้องไปวัดห้าวัดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลางคืน ก็พักโรงแรมแล้วก็ ทำบุญเสร็จก็กลับมาทำงานต่อ จากนั้น จากนั้นก็ไม่ได้ไป ก็มา มาบำเพ็ญ อยู่กับวัดพระโพธิสัตว์ค่ะ ที่มีคนเยอะๆนะคะ มีเพื่อน มีเพื่อนปฏิบัติด้วยกันสมัยสาวๆ เขาก็มาชวนไปวัดก็ไปกับเขา ก็ไปปฏิบัติอยู่ที่นั่นประมาณสิบปีค่ะ เก็บเกี่ยวบุญทุกอย่าง ที่ท่านพาทำ สิบปีค่ะ จากนั้นก็ <coughs> มาเจอ มาเจอ เอ่อ เด็กที่ตายแล้วฟื้นนะคะ ได้มาเจอเพราะว่า ช่างที่มาเย็บผ้านะเขารู้จักกันแล้วเขาก็ เหมือนกับว่าอยากจะคุยด้วยอะค่ะ ก็เลยคุยกับเขาเป็นเพื่อน จากนั้นก็เริ่มทำบุญ ทำบุญเอ่อให้ พ่อแม่ที่ล่วงลับเลย ทำบุญ ให้ลูกหลาน ครอบครัวบรรพบุรุษ แล้วก็ทำให้ตัวเรา ได้ทำบุญจริงจังกับ กับ ลูกในอดีตที่ตายแล้วฟื้นเนี่ย ก็ร่วมสิบปีนะคะ การทำบุญนี่ก็คือ สังฆทานธรรมทานวิหารทานที่ หลวงพ่อพระราชโกมยานท่าน สอนเอาไว้ใน YouTube นะคะ ก็เดินตามท่านอย่างนั้นมาตลอด จนทุกวันนี้ค่ะ จาก ความทุกข์ กับการทำงาน ความทุกข์กับคนรอบข้าง ทุกข์กับคนรอบข้าง ความ โกรธพยาบาทอะไรพวกนี้ค่ะ ก่อนนี้ กระทบกระทั่งเราก็จะร้องไห้เนาะ เราก็จะร้องไห้เสียใจอะไรอย่างนี้ ทุกข์ทนไม่ได้อย่างนี้ ก็มีชีวิตเรียบง่ายแบบนี้ค่ะ อยู่กับบ้าน ปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำงานไปด้วย ดูแลพ่อแม่ที่ล้มหายตายจากไป สาธุ สุดท้ายนี้ก็ ขอให้ข้าพเจ้ารู้ธรรมเห็นธรรมเพื่อดับทุกข์ แล้วก็ขอให้ ทานศีลภาวนาเป็นที่พึ่งของ ทุกๆคน ที่หวัง พ้นจากวัฏสงสาร ค่อยๆทำไปนะคะ ก็ขอบคุณพี่บันมากที่ ได้มีโอกาสได้มาฟังธรรม กับองค์พระเบื้องสูง เพื่อเข้าพระนิพพาน กราบขอบพระคุณมากนะคะ ที่ทีมงานให้โอกาส สาธุนะคะพี่ตุ๊ก